สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินเฉาก๊วยเย็นๆค่ะพี่น้อง แก้ร้อนในกระหายน้ำเฉาก๊วยพ่อค้ามาขายแซ่บจับ หวานพร้อม เอาอยู่บ่
พอละ ที่วันที่ห้านี่หมอนัดละ
หมอหน้าไทย
นัดข้อยแล้ว
อ๋อ เอาคือบ่กินเบิด
เดี๋ยวหั้นกินแซ่บแท้
<laughs> คลำกิน เป็นไดน้อพี่น้อง ได้และบ่เงินหมื่น ได้ขึ้นได้ละมื้อเช้า ได้ละเบิดแล้ว <laughs> สามีเราไปสอมรถ สมชื่อว่าเงินหมื่นเนาะพี่น้องเนาะหมื่นไปอีเด้อแต่ก็ยังดีที่เพิ่นยังแจก <laughs> เฉาก๊วยพี่น้องหวานหวานมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำยาเผ็ดแบบหวานด้านหลังก็เป็นลูกชายเอาเฉาก๊วยกินแนวมักก็บ่กินเอาข้าวกินก็บ่กิน <laughs> ย้านเสียงประทัดแหมอืมหวานพี่น้อง <laughs> สุดๆเขาเจ้าคือเฮ็ดหวานนี่เนาะแต่ก็แซ่บอากาศหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะมากินเฉาก๊วยสดชื่น เงินหมื่นกับหมื่นสมเงินเนาะพี่น้องเนาะ ยายเพชรไปอันธุระ เขาเจ้า ฮ้อนขนาดพี่น้อง เขาเจ้าเขาคิว เขาคิวกดเงินเต็มเบิด เขาเจ้าก็ยังโชคดีกว่ายายเพชรเนาะเขาเจ้ายังเห็นเงิน ยายเพชรบ่เห็นตัวเงินเลยจะเงินไปแนวใด ได้เงินมากก็โอนออกไปใส่หนี้ ใส่หนี้แน่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แน่ เบิด <laughs> ก็ดีนะพี่น้องเนาะยังได้ พอได้ใส่หนี้ใส่สินไปนำ คนเราก็มีหนี้มีสินเนาะ อ่ามีหนี้เราก็ต้องส่งเพิ่นเราต้องเคลียร์ออก ถ้าเกิดว่ายามเรามีเงินเราบ่อันทยอยใส่หนี้หนี้เราก็สิหลายสิอ้างเด้พี่น้อง ยามมีเงินก็ทยอยใส่หนี้เพิ่นนำ แบ่งไว้ใส่จักหน่อย ใส่หนี้เพิ่นนำให้มันเบามันบางเนาะพี่น้องเนาะ อืมแบบหวาน <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง คลิปนี้ยายเพชรก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตไปกับข้าวกินก่อน กินหวานแล้วก็อยากกินข้าวด้วยบัดนี้ <laughs> ตามสไตล์คนอ้วนเนาะ อ่า คลิปนี้ก็ขอ อ่า ลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆค่ะที่ชมคลิป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ